ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันก่อนมาจบลงและหมดเวลาลงตอนที่ลมกระทบจมูกกระทบหน้าอกและกระทบท้อง เวลาให้ใจเข้าเวลาใจออกลมกระทบท้องกระทบหน้าอกกระทบริมฝีปากหรือจมูก เป็นขอต่อเลยว่าวิธีนี้ฉันทำได้ไม่ใช่ยาก วิธีนี้ฉันทำได้ไม่เห็นยากเลยง่ายจะตายไปเพราะว่า ตอนที่อ่านหนังสือวิสุทธิมรรคมาซ้อมไปแล้ว อ่านหนังสือท่านว่ายังไงบ้างก็ซ้อมไปตามจังหวะก็ทดลองทดสอบดูก่อน เกรงว่าเวลาจริงๆมันจะยุ่งก็เลยไม่ยาก นึกในใจว่าไอ้ของกล้วยๆแบบนี้นะหรือ ที่เรียกว่ากรรมฐานระดับที่สอง ตอนนี้ไม่ทราบว่าระดับไหนนะเขียนว่าที่สองก็ที่สอง เมื่อกำหนดลมอยู่แล้วก็คือ เมื่อกำหนดลมอยู่แล้วคือสติคอยจับกระทบ นะ ก็คอยเอาสติก็คอยจับการกระทบไม่พลาดเป้าหมาย ท่านให้ภาวนาว่าพุทโธ สำหรับว่าพุทโธนี้ยิ่งหวานจ่อยอยู่ยิ่งหวานจ่อยเพราะอะไร เพราะว่าตั้งแต่เด็กมาแม่ให้ว่าพุทโธนี่ พุทโธเป็นปกติจนท่านติดต่อกับพระองค์ยิ้มได้สบายๆเรื่องเล็ก อันดับที่สามได้ให้กำหนด รูปพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่ฉันชอบ เป็นว่าลอยอยู่เบื้องนอกหรือในอกก็ได้หมายความให้จับรูปพระพุทธรูป องค์ใดองค์หนึ่งที่ชอบใจลอยอยู่ข้างนอกหรือในอกก็ได้อันนี้ก็กลัวอีก ได้แล้วตั้งแต่อายุ12 ปี เอาของที่ได้มาแล้วมาสอนง่ายๆมันก็จะง่ายอย่าตายไป แปลอยู่อย่างเดียวที่ให้กำหนดลมเท่านั้นตอนนั้นไม่ได้กำหนดลม แล้วก็เห็นที่เห็นว่ามันเป็นของใหม่คือกำหนดลม เป็นว่าฉันทำตามท่านสั่งพักหนึ่ง เพียงครึ่งชั่วโมง ก็มีอารมณ์สบายคือสบายกว่าเก่าไอ้เก่านั้นมันปุ๊บปั๊บแล้วก็ไปเลยไม่เคยทรงอารมณ์ ฉันก็เกิดนึกถึงหลวงพ่อองค์ยิ้มกันขึ้นมาว่าตอนต้นให้จับภาพพระพุทธรูปแล้วก็จับ แล้วก็ทำไปทำไปใจมันก็สบายบอกนึกขึ้นมาในใจว่าเอ๊ะ นี่เราจับภาพพระพุทธรูปที่เห็นมาในพระอุโบสถ พระประธานสวยก็จับได้ตลอดเวลาไม่แปลก ต่อมาก็นึกว่าอ้าวหลวงพ่อองค์ยิ้มของเราล่ะ หลวงพ่อองค์ยิ้มของเราก็มีสวยกว่านั้นอีกนึกถึงหลวงพ่อดีกว่า ก็เลยนึกถึงหลวงพ่อองค์ยิ้มแทนพระพุทธรูป พอนึกปั๊บหลวงพ่อองค์ยิ้มมาคราวนี้ท่านบอกว่า ท่านพูดอย่างนี้นะ ท่านบอกว่าท่านเรียกฉันว่าสัพพเกสี สัพพะเกสีนะ แต่เสียงท่านฟังเป็นเหมือนสัมภเกสี ฉันอยากจะได้ยิน เป็นว่าฉันอาจจะได้ยินเพี้ยนไปก็ได้คงจะเป็นว่า สัพพะเกสีหรือสัมภเกสีมันไม่แน่ใจ แต่ฟังไปฟังไปเป็นสัพพเกสีแน่ ท่านพูดว่าการรักษาลมหายใจเขาออกเป็นฌานนะลูกนะ นี่ท่านพูดเพราะยิ้มแล้วก็สวย มาสว่างจ้าสดชื่นตอนนี้หายกลัวผีแล้ว ตอนนี้เห็นว่าหลวงพ่ออยู่ใกล้ไม่กลัวผีแล้วดีไม่ดีเราก็จะให้หลวงพ่อเรียกลุงมาฉากผีถ้าผีมาเล่นงานเรา เราไม่กลัวเพราะลุงของเรามีเป็นนายนรก เป็นว่าสัตว์นรกทั้งหมดเป็นลูกน้องของลุง เจ้าผีนี่ถ้ามันจะมาเป็นผีได้มันต้องเคยเป็นสัตว์นรกมาก่อนถ้าผีมาเล่นงานเราเราจะเรียกลุงมาเล่นงาน ท่านกล่าวแต่ว่าคำว่าการกำหนดรู้ลมหายใจก็ออกนี่เป็นฌานนะลูกนะ จงรักษาให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะนาน หมายความรักษานานเท่าไหร่ก็ยิ่งดีจิตของลูกจะได้มีกำลังท่องเที่ยวไปไหนก็ไปได้เอง นรกสวรรค์พรหมแม้แต่นิพพาน ก็สามารถจะไปได้นี่ฟังนะเป็นภาพจากนิมิต ที่พระจากนิมิตท่านบอกว่าแม้จะแต่นิพพานก็ไปได้ อีตอนนั้นนึกว่าถ้านิพพานก็สูญโยเหมือนควันไฟที่ลอยไปในอากาศ ก็ยังเป็นม้าตาบอดอยู่ตามเดิม แปลว่าตอนนั้นหนังสือบอกฉันดีใจเกือบตายที่พ่ออมยิ้มของฉันพูดกับฉัน เวลาผ่านมา10 ปีเศษที่เห็นที่พบท่าน ท่านยิ้มอย่างเดียวท่านไม่ยอมพูด ท่านไม่เคยพูดเลยแม้แต่ยิ้ม เลยมีแต่ยิ้มท่านก็ยิ้มอย่างมีประโยชน์ ฉันจะไปนรกท่านก็ยิ้มปั๊บ ยิ้มปั๊บเดียวถึงนรกเลยทรงด้วยการยิ้ม เมื่อเวลาผ่านมาประมาณ4 ชั่วโมงโอ้นั่งเพลินไปนะ ว่าเพลินไปประมาณ4 ชั่วโมง ฉันก็พักหยิบนาฬิกาข้อมือที่ติดตัวมาด้วยออกมาดู เห็นเวลาบอกเป็นเวลา 23 นาฬิกา ฉันพักจากการทำสมาธิแบบเครียด แต่ว่าทรงอารมณ์ไว้ในขั้นอุปจารสมาธิแบบเบาๆวันนี้ดวงอารมณ์ก็สดชื่นผ่องใสมาก เหมือนกับเมื่อยังไม่ได้บวชนะ อารมณ์สดชื่นนะเหมือนเมื่อยังไม่ได้บวชคือเมื่อไม่ได้บวชมันมีความสุข มีความสุขไม่บอกไม่ถูก และความสุขเมื่อยังไม่ได้บวชมันอันหนึ่ง สุขเกี่ยวกับกามารมณ์บ้างสุขเกี่ยวความปรารถนาสมหวังบ้าง สุขเกี่ยวกับน้าตามใจบ้าง แต่ว่าความสุขที่ได้ในขณะที่เจริญกรรมฐานเต็มที่นี่เรียกว่าเต็มที่ที่ไม่เคยมีมาในการก่อนก็แล้วกัน เมื่อการก่อนมันจะเดินแบบเต็มที่ ตอนนั้นมีความสุขบอกไม่ถูกมันมาอธิบายความสุขในขณะที่มีความสุขในกรรมฐานในสมาธิอันเนี้ย พรรณนาไม่ถูก เป็นนั้นว่าฉันก็ออกเดินนอกออกไปนอกกระท่อมรอบๆกระท่อมที่ฉันอยู่ ก็มีกระท่อมที่ยังมีศพอีก3กระท่อม พระท่านบอกว่าเมื่อวานนี้เขาเอาศพผู้หญิงอายุ18ปีแม้กำลังสวย ตั้งครรภ์อ่อนๆเธอตายด้วยโรคอะไรไม่ทราบเอามาไว้ที่ตรงนี้สบาย เขาเลยว่าผีตายท้องกลมนั้นมันดุบรรลัยเลย ฉันก็เดินไปใกล้กระท่อมหลังนั้นตอนดึกมันเงียบสงัดดีจริงๆไอ้เงียบเสียง จิ้งหรีดเลไลแล้วก็ร้องกันมาเสียงแซ่ไปหมด แต่เงียบเจแสงเสียงคนแสงไฟนอกจากกระท่อมฉันแล้วก็ไม่มีที่ไหนอีกเลยคนแสงไฟนอกจากกระท่อมฉันแล้วก็ไม่มีที่ไหนอีกเลย เสียงสิ่งที่มีชีวิต ใหญ่ๆไม่มี ปรากฏเสียงสิ่งที่มีชีวิตเล็กๆมันร้องจิกจักจิกจักมีจักจั่นแต่มีมาก มองไปดูบนวัด เห็นแสงไฟดับหมดแสดงว่าพระหลับ พระท่านหลับหรือว่าท่านหลับตาก็ไม่ทราบ ใจอาจจะไม่หลับ มองไปกระท่อมยาสามเพื่อนก็เงียบสงัด ฉันมันมีความอิ่มใจที่หลวงพ่อองค์ยิ้มท่านพูดกับฉันก็ในใจมันฟู ไม่อยากจะนอนไม่อยากจะหลับเดินไปเดินมาอยู่คนเดียว แล้วก็มองความวิเวกด้วยอารมณ์อันเป็นสุข พอเดินเข้าไปใกล้กระท่อมแม่สาว ได้ยินเสียงแม่สาวคุย แกคุยแบบไหนนะเสียงอึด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  ไอเสียงอึดอึดแต่มันเสียงผีตายมันขึ้นโอ้แกคุยดี ความจริงกลางวันอาจจะไม่ได้ยินแต่ว่ามันสงัดมากก็เลยได้ยิน แล้วก็มีเสียงลงไอ้ลงศพ ทั้งตีลงข้างลงทั้งปัง อึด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 ก็ปังแล้วเสร็จ นึกในใจว่ามันยังไงของมันแน่นะ แกคุยแบบไหนนะน่ากูจะเรียกเรา นี่เราเกรงจะไม่ได้ยินเคาะลงเรียกเป็นสัญญาณแล้วมั้งตอนนี้นึกในใจเอ๊ถ้าไม่เป็นเรื่อง เป็นนั้นพอได้ยินเสียงก็หยุดยืนฟัง ฟังเสียงอึดอึดอึดอยู่ตลอดเวลา ก็เลยคิดว่าแม่นี่แกน่ากลัวจะอาละวาดกันมั้ง ใจก็นึกว่าไอ้ผีตายท้องกลมคือผู้หญิงที่กำลังท้องแล้วก็ตายก็ผีมันดุ ก็อยากจะรู้นะว่าไอ้คนตายเนี่ยที่เขาว่ามันดุมันมีฤทธิ์เดชขนาดไหน พอกลับมากระท่อมตอนนี้ชักคึบฮึบเข้ามาแล้ว เป็นว่าฤทธิ์เป็นจากฆราวาสมันยังไม่หมด ฤทธิ์อะไรทราบไหม เขาต้องถือว่าเป็นฤทธิ์บ้า ก็เลยถือตะเกียงหาเครื่องมือฮะ นี่ตอนเย็นเห็นสิ่วกับขวานอย่างละเล่ม อย่างละหนึ่งเล่มที่สัปเหร่อเขาลืมเอาไว้จึงไปนำสิ่วกับขวานมา พอมาถึงก็เปิด งัดฝาโลงเริ่มอาละวาดแล้ว ความจริงตอนนี้ลองคิดดูว่าใครดีใครชั่วเนี่ย ไอ้คนตายเขาทำตามหน้าที่ของเขา ตายแล้วมันก็เน่าเน่าแล้วมันก็อืดพองขึ้น ไอ้การเบ่งของอวัยวะต่างๆขึ้นน้ำที่ไหลออกมันออกมาทนายก็ดังปุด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 มันก็น้ำเดือด นี่เราเองกลับคิดว่าผีอาละวาดเล่นงานเราอันนี้ใครบ้าใครบ้า ก็ต้องว่าเราบ้า ไปงัดฝาโลงดู พอเปิดฝาโลงปรับไปแล้วโอ้โหที่ไหนได้ กลิ่นเหม็นพุ่งพรวด เกือบหงายท้อง กลิ่นกระทบอย่างจังว่าถูกอัดอยู่ของจริงไอ้โลงเนี่ยเขาอัดแน่นน้ำเหลืองมันก็ไม่ไหล แต่นี่ความเหม็นความสกปรกมันหมักหมมกันมากไอ้กลิ่นเหม็นมันก็เป็นแก๊สหมักอยู่ในพอเปิดพับก็พุ่งปลุดออกมาเกือบหงายท้อง รู้สึกว่าเหม็นขนาดหนักตอนที่แหมนี่ไปนึกๆนะ นึกในใจว่าหน่อยตอนที่เรายังไม่บวช ตอนที่ไปโอ้สาวๆนะ ไม่เห็นมันเหม็นแบบนี้เนี่ยอีตอนนั้นแกไม่เหม็นนะแต่ความจริงแกเก็บไอ้เหม็นนี่ไว้ข้างใน หรือว่าบางทีไม่ได้มองไอ้ตรงเหม็นก็ไม่ทราบ หรือว่าหน้ามันมืดก็เลยเห็นของเหม็นเป็นของหอมไปก็ได้ อีตอนนี้น่าจะจริงๆนะไอ้คนหน้ามืดนี่ใจมืดหน้ามืดไม่เป็นไรใจมันมืดมืดเพราะความโง่ จึงไอ้ตอนนั้นไปยืนอยู่ท้ายลมโอ้โหกลิ่นเหม็นพุ่งมาทนไม่ไหว ต้องขยับไปยืนเหนือลมเอาไว้ฉายส่องลงไปเห็นแกนอนลิ้นจุกปากโอ้โห ขึ้นอืด มีน้ำเหลืองเดือดทางปากปุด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  เสียงที่ดังลอดออกมาเป็นเสียงน้ำเหลืองไหลจากปากตนเองมันไม่ไหลมันดันออกมามันไอ้ปากมันเล็กกว่าปริมาณของน้ำเหลืองที่จะออกมาก็ต้องดันออกมาดังเสียงดัง เสียงดังจึงปรากฏ นะ เมื่อเสียง ที่สายตราสังอ๋อ ไอ้เสียงดังปังที่ปรากฏว่าตีข้างลงไม่ใช่แกละว่าจะมาตีกับเรา หรือไม่ใช่ก็จะเรียกโดยการเคาะลงเรียกหรอกความจริงไอ้สายตาสังไอ้สายที่เขามัดผีเขาเรียกสายตาสัง ที่เขามัดมือมัดเท้าเป็นขาดมือเท้าของแกก็ตวัดข้างลงเสียงดังปัง เป็นนั้นว่าแกไม่มีเจตนาจะหลอก แกนึกในใจว่า ยายนี่แกคงจะเมื่อยคงจะปวดถูกมัด คงจะทนไม่ไหวดิ้นมาดิ้นไปสายกระสังหลุดก็แขนขาแข้งขาแขนขาก็ วัดเอาข้างลง ตอนนี้เลยใช้อารมณ์สุภกรรมฐานเนี่ยว่ากันซะมันจบ40แล้วมันสบายสบาย ตอนนี้แต่ยังไงก็ใช้อารมณ์อสุภกรรมฐานตามที่ศึกษามา เอาเข้าพิจารณาทันที ตอนนี้เองก็เลยได้อสุภสัญญาเล็กน้อยพอมองสาวไม่สวย เป็นว่าบรรดาสาวทั้งหลายเมื่อก่อนมองที่ไรสวยไม่ได้เห็นแป๊บแป๊บแหมชายตาเหลียวมอง อาจจะเหลียวจากข้างหน้ามองไปถึงข้างหลังก็ได้ เป็นนั้นว่าได้อสุภสัญญาติดอกติดใจจะศพแม่สาวน้อยคิดว่านี่เธออายุ18 18นี่เป็นสาวกำลังเต็มตัวรู้สึกว่าภาพที่เขาปิดไว้ข้างโลง เป็นคนมีผิวขาวร่างท้วมน้อยๆท่าทางหน้าตาอิ่มเนื้อเต็ม ถ้าพูดกันตามส่วนก็ถือว่าเป็นคนสวย แต่ว่ามาตอนนี้โอ้โหมองดูทนความสวยไม่ไหว เพราะอะไรแกสวยมากกว่าเก่าเก่าแกสวยน้อยไปตอนนี้สวยเปิดบ้วนบึบลึบ น้ำเหลืองไหลกลิ่นฉุนทนสวยไม่ไหว เป็นอันว่าตอนเมื่อตอนยังไม่บวช เห็นสาวๆไม่ได้ ไปแกสวยหมดเมื่อไปทะเลาะกับบรรดาสาวน้อยกลอยใจที่ไหลก็ตาม คำว่าไปทะเลาะก็หมายว่าไปยุ่งกับเขาอะ พอเข้าใจว่าเธอไม่แกล้งหลอกนะ เพราะว่าตอนนี้นั่งทะเลาะกับผีพิจารณาศพ ตั้งแต่หัวถึงเท้าเท้าถึงหัวหาว่าดูทั้งตัวอะไรมันดีบ้างเนาะ น้ำเหลืองสะอาดไหมไม่สะอาด ผิวสะอาดไหมไม่สะอาด เนื้อสะอาดไหมไม่สะอาดดูฟันขาวแหง ใครๆก็แยกเขี้ยวจะกัด มองดูแล้วไม่มีอะไรน่าดูเลย แล้วก็พิจารณาดูแล้วว่าเธอไม่ได้แกล้งหลอกไอ้ที่เป็นนั้นมันเป็นตามปกติของมัน เมื่อได้สุภสัญญาพอสมควรแก่อารมณ์ก็กลับมานอน ก็ปรากฏว่านาฬิกาพกบอกเวลา2 นาฬิกาพอดี ไม่พอดีเศษเศษ เมื่อนอนลงไปก็ปลงตามภาพที่เห็นมาพอใจสบายก็อยากจะหลับ แล้วก็ปรากฏว่าพวกที่ไปยิงเขาตายไว้เมื่อสมัยก่อนบวช ที่จำได้ว่ามาถนัดจริงๆประมาณ30คนกว่า แกก็มาเลยมันนอนคว่ำหน้าเป็นแถว ก็จึงได้พยายามแผ่เมตตาให้ตามแบบฉบับ ขอให้แกรับส่วนบุญ แกก็ไม่เอาสักอย่าง แกทำแบบไหนก็ไม่เอาทำยังไงแกก็ไม่เอาแต่พอที่สุดแกก็ลุกขึ้นมาบอกว่า มัน คำในหนังสือบอกว่ามันบอกว่ามันจะพยายามมาขัดขวางการบำเพ็ญฌาน แล้วมันก็จะทำด้วยประการทั้งปวงให้ฌานพัง ให้ทรงสติสัมปชัญญะไม่ได้เอาสิ มันจะไม่พังอย่างเดียวมันจะบ้าด้วยนี่ต้องพังด้วยการบ้าไอ้ตอนถ้าบ้าโวยๆก็บ้าไม่ดี ถ้าบ้าตอนเจริญพระกรรมฐานดูท่าจะเข้าท่าหน่อย ก็คิดว่าเห็นท่าทางแกเอากันจริงๆ ก็เลยนอน คิดในใจว่าช่างเถอะจะว่าไงก็ว่าขันนอนดีกว่า แกว่าไงก็ว่าไปฉันนึกถึงพระองค์ยิ้มหลวงพ่อถึงกับปรากฏ เห็นหลวงพ่อก็ชื่นใจตอนนี้หลวงพ่อมาผ่องใสเป็นพิเศษ หลวงพ่อยิ้มนั้นนอกจากจะมีรูปร่างสวยเป็นประกายแพรวพราวยิ้มสวย ยังมีฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการพวยพุ่งออกจากพระวรกาย ดูคล้ายพระจันทร์ทรงกรดวงอยู่รอบศีรษะถึงตั้งแต่แค่คอออกไป เป็นนั้นว่าพระองค์ทรงขยายพระรัศมีสั้นๆเล็กๆแต่ก็สวยงามมาก เป็นนั้นว่าเห็นหลวงพ่อองค์ยิ้มมาก็สบายใจก็คิดว่าถ้าหลวงพ่อองค์ยิ้มมา เจ้าผู้นั้นอาละวาดแต่หากว่าหลวงพ่อองค์ยิ้มท่านไม่ปราบก็จะเชิญลุงมาปราบ มีความมั่นใจว่ายังไงยังไงเขาไม่กล้าสู้หลวงพ่อหรือมิฉะนั้นลุงคงจะระวังรักษาก็เลยนอนหลับไป เมื่อคนจะนอนไอ้ผีมันก็จะว่ายังไงมันก็ช่างหัวมัน คิดในใจว่าเราจะนอนทุกอย่างจะพูดจะว่าไงก็ไม่เกี่ยว พอนอนปิดหูปิดตาส่งเดชนะ นอนปิดหูปิดตาไม่ว่าไงก็ช่าง ปิดตาทำตาหลับปิดหูพูดทำไมไม่ได้ยินแต่แกก็แสดงตอนนั้นปิดตาก็ยังมองเห็น แกพูดก็ยังไม่ได้ยินแล้วก็แกล้งทำเป็นคนไม่มีหูไม่มีตาหมดเรื่อง เป็นว่ามันไอ้เจ้าผีมันก็รู้จักเมื่อยเมื่อยหรือไม่เมื่อยก็ไม่ทราบ เห็นว่าเราไม่ยอมรับคำด่าไม่ยอมรับคำท้าไม่ยอมรับคำมันจะกลั่นแกล้ง มันต่างคนต่างมันก็ขี้เกียจมาถอยทับกลับเป็นแถวนี่อีตอนนี้อุเบกขานี่มันดีนะ ปรากฏว่าเมื่อแสงทองปรากฏก็เตรียมตัวบิณฑบาตตามระเบียบของพระ เมื่อกลับมาแล้วก็ฉันอาหารร่วม กันทั้งหมด มีหลวงพ่อท่านนั่งหัวโต๊ะหัวบงเป็นประธาน เมื่อฉันเสร็จหลวงพ่อท่านก็มองหน้าฉัน แล้วท่านก็พูดว่า ไง เมื่อคืนนี้นะคุณทรงอารมณ์ได้ดีมากนะ แต่ศพหญิงสาวนี่มันก็มีประโยชน์ แต่ว่าคุณเวลาที่ปิดฝาโลงเขานะตะปูที่เขาตอกไว้ มันไม่ครบนะ เอ้ย ท่านบอกว่าไอ้ตะปูเขามีกี่ตัวเขาตอกไว้เท่าไหร่ต้องตอกให้มันครบมันขาดไปนะ ต้องตอกเขาให้ครบไม่เช่นนั้นเขาจะหาเป็นขโมยเอาละสิไหมล่ะ แม่นิดหน่อยก็ไม่ได้พระนี่โหจุ๋มจิ๋มจริงๆเป็นอันว่าเมื่อฉันข้าวเสร็จกลับมา ไปดูอ้าวตะปูตอกเขาไม่ครบจริงๆนะ ถ้าไม่ทำให้ครบเจ้าของศพก็จะหาว่ายักยอกทรัพย์สินนี่โอ้โหมันลำบากเลยพระ นี่ลำบากแบบนี้นะไม่มีเจตนาก็เป็นได้เหมือนกัน เป็นว่าเป็นพระต้องระมัดระวังอย่าใช้คำว่าไม่เป็นไร ในใจก็คิดหลวงพ่อแต่ก็บอกว่าคำว่าของพระนี่จะว่าไม่เป็นไรของเพื่อนของฝูงนี่ก็ไม่ได้ ถ้าเขายังไม่อนุญาตห้ามหยิบห้ามแตะห้ามต้องเขาเด็ดขาด ไม่เหมือนก็สอนก็สมัยนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนกันถือวิสาสะอันนี้มันความเลวของครูผู้สอน เป็นว่าท่านบอกว่าไม่ว่าของจะมีค่าน้อยค่ามากขนาดไหนก็ตามถ้าเขาไม่อนุญาต มีโทษทั้งหมดแต่เวลากลับไปอาตปูเขาตอกใส่ครบ ยิ่งกราบเรียนถามว่าหลวงพ่อขอรับ หลวงพ่อทราบได้ยังไงว่าผมเปิดโลงผี ท่านก็บอกว่า ไหน ท่านยังบอกว่าท่านทราบ ตั้งแต่ตอนกลางวัน คือทราบตั้งแต่ยังไม่บวชเอาคนนั้นดี หรือว่าทราบในบวชยังไม่เสร็จ ว่าเธอจะต้องเปิดโลงผี จึงได้จัดเธอไว้ที่นั่นเพื่อจะได้เปิดได้สะดวก และท่านก็พูดต่อไปว่าพวกที่จองเวรจองกรรมเธอน่ะ ขอให้สัญญากับมันว่าปีหน้า ปีพ.ศ.ปีหน้านะ จะบวชพระให้7 องค์ จะทอดกฐินให้7 วัด ขอให้มันอโหสิกรรมให้ งดจองเวรจองกรรมกันต่อไปเสีย ท่านถามว่าทราบไหม ก็จึงได้กราบเรียนถามหลวงพ่อครับ ก็เจ้าพวกที่มันจองเวรจองกรรมที่ผมยิงมันไว้ มันมาหลวงพ่อทราบได้ยังไงครับ แต่ก็บอกว่าท่านทราบพร้อมกับทราบเรื่องงัดโลงผี นี่ทราบตั้งแต่อยู่ในโบสถ์หรือยังไม่เข้าโบสถ์ก็มันเนี่ยเห็นไหม ฟังแล้วก็จำแต่ว่าเวลานี้มีพวกท่านที่ได้มโนยิทธิมาก จากสำนักต่างๆต่างคนต่างก็สอนกันเรื่องนี้พูดสบายๆ พูดได้สบายแล้วตอนเขียนหนังสือนี่แย่ตอนนั้น เขาได้กันเขาก็เงียบ เวลานี้เขาได้เขาไม่เงียบลูกเด็กเล็กแดงคุยกันแบบสบายๆเรื่องนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานมนุษย์เทวดาพรหมนิพพาน เขาพูดกันเป็นเล่นแบบสบายๆรู้สึกว่าครึ้มๆแต่ดีใจที่คนนี้ได้มโนยิทธิกันมากๆทุกท่านจะต้องทรงศีลห้าบริสุทธิ์ ประเทศชาติจะสบายโลกจะเป็นสุข เห็นคุณของพระพุทธศาสนากันตอนนี้ เป็นนั้นว่าท่านที่ยังไม่ได้ บรรดาเห็นใบลานเปล่าทั้งหลาย ก็ยังเขียนหนังสือชมเชยมาดีนะก็ไม่งัดโคตรพ่อโคตรแม่นะ แกเขียนหนังสือด่ามาไม่พอแกก็ลงหนังสือพิมพ์บ้าง ลงหนังสือรายสัปดาห์บ้างลงหนังสือรายปักบ้างมองมองก็สงสาร สงสารว่าพวกใบลานเปล่าทั้งหลายเอ๋ยอเวจีจะเป็นที่ไปของเธอ ว่ากันไปว่าท่านทราบพร้อมกับว่าไอ้เรื่องที่ผีมันจะมากวนนะ ท่านทราบพร้อมกับการจะงัดโลงผี แต่ว่านี่มันเป็นเรื่องเราคิดในใจว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกคิดคาดไม่ถึง ว่าหลวงพ่อท่านจะเก่งขนาดนี้ ก็เลยเกิดศรัทธาในตัวท่านมากขึ้นพอกลับมาถึงที่พัก เจ้าพวกจังไรมันก็ปรากฏอีกที่มันฉะกลางวันเลยไม่ใช่กลางคืน มันนั่งรอปล่อยอยู่ในกระท่อมเต็มพรึบ ไปถึงก็บอกเพื่อนไหน ไอ้เรื่องที่แล้วมันก็แล้วกันไปนะ ถ้าแกไม่รุมจะฆ่าฉันฉันก็ไม่ฆ่าแก นี่ฉันสามคนแกตั้งหลายสิบ ถ้าหากว่าฉันจะไปตีไปฟันกับแกวิ่งหนีแกฉันก็หนีไม่ทันตีฟันก็สู้ไม่ได้ ในที่สุดฉันก็ใช้เครื่องทุ่นแรงแต่ความจริงฉันก็ใช้ไม่มากแต่แกเสียตายมากเอง ฉันใช้กระสุน20 นัดเพิ่มอีกคนละ20 นัดเป็น60 นัดแกเสียตายมาได้ตั้ง30 คนกว่าได้ยำ เอางี้ก็แล้วกันนะ เราเลิกกันดีกว่า ถ้าขืนฆ่ากันชาตินี้ฉันฆ่าแกชาติหน้าแกฆ่าฉันชาติต่อไปฉันก็ฆ่าแก เราเลิกกันดีฆ่าเลิกฆ่ากันดีกว่า ปีหน้าปีนี้หมดเวลาเสียแล้ว ว่าปลายปีนี้ฉันจะทอดกฐินให้7 วัด แล้วมาทำไม่ทันก็เอาปีหน้า แล้วก็จะบวชพระ7 องค์ เป็นการให้บุญกุศลการใช้หนี้ชีวิตของเธอเพื่อเธอจะได้มีความสุข การทอดกฐินการบวชพระจะอะไรเป็นพิเศษบ้างก็บอกเราจะให้ทุกอย่าง สบายเป็นเพื่อนกันดักดีกว่าเป็นศัตรู รู้สึกว่าพวกแกใจดียิ้มแย้มแจ่มใส ในที่สุดแกบอกฮ่อตกลง เป็นว่าแกยอมรับนะแล้วก็ไม่เคยมารบกวนอีก เรื่องการสร้างกรรมชั่วนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเห็นตัวอย่างแบบนี้ก็พอเชื่อได้ สำหรับวันนี้บรรดาท่านทั้งหลาย ตามหนังสือก็บอกว่าเหนื่อยเสียแล้ว นั่นป่วยนะ จะขอพักไว้ก่อนวันต่อไปจะนำเรื่องที่เห็นว่าควรหรือไม่ควรมาเล่าตัวกับสู่กันฟัง แต่ว่าตามหนังสือหยุดเวลาเหลือ2 นาทีก็ยังไม่ต้องหยุดสินะ ไม่ต้องหยุดก็ต่ออีกนิดต่อถึงไหนหยุดแค่นั้นเป็นนั้นว่า ตอนนี้จิตเข้าสู่ฌานความจริงฌานมันมีตั้งแต่เด็กไม่รู้จักภาษา เมื่อวันที่24 27ฉันมีธุระเกี่ยวกับการตอบจดหมาย ไปเสียไม่มีโอกาสจะคุยกับลูกหลานมาวันนี้พอว่างวันที่27พฤศจิกายน 2512 อากาศมันหนาวเย็นเหลือเกินฉันเป็นคนแก่ไม่ชอบความเย็นไม่ชอบความหนาว แต่ฉันก็คิดว่าฉันจะทนหนาวไปชั่วคราวโดยไม่ทำใจลำบากเพราะความหนาวจนกว่าจะ สิ้นลมปราณมันใกล้ตายแล้วนะ เมื่อฉันตายแล้วฉันจะไม่หนาวเพราะว่าบ้านที่ฉันจะไปอยู่ ไม่มีความหนาวแล้วก็ไม่มีความร้อน มันเย็นพอสบายทราบได้ไงไปนอนเล่นสบายๆทุกวัน บ้านก็สวยแต่การตาหน้าอยู่จริงๆหาความลำบากก็ไม่ได้เลย ฉันอยากจะไปอยู่บ้านหลังนี้ให้มันเร็วที่สุดที่จะเร็วได้เพราะรู้ว่ามันมีความสุข แต่ว่าฉันจะรีบไปก่อนกำหนดเวลามันก็ไม่ได้ ด้วยฉันสร้างความชั่วไว้มากในอดีต ฉันต้องชดใช้กรรมไปจนกว่าจะหมดโทษตามกำหนด ที่มีกฎของกรรมมีอยู่ แปลว่าฉันไม่หนักใจในเรื่องใช้กรรมเพราะว่าฉันหวังความสุขข้างหน้า เรื่องกรรมงดไว้เพียงเท่านี้เพราะว่าถ้าพูดไปเวลามันไม่มีที่บรรดาท่านพุทธบริษัท พูดไปใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ช่างอะไรแต่ว่าเวลานี้มองดูเวลาหมดพอดี อาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า เมื่อเวลาหมดแล้วก็หยุดกันสำหรับวันนี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี